สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมภ์สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ จะเป็นการดูดวงความรักของชาวราศีกุมภ์นะคะ ประจำเดือนสิงหาคม 2564 นะคะสำหรับชาวราศีกุมภ์จะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มกราคม ไปจนถึงวันที่ 21 กุมภาพันธ์เนาะ ก็มาดูกันนะคะว่าความรักของชาวราศีกุมภ์จะเป็นยังไงกันบ้างในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ ไพ่ใบแรก The Hangman นะ เปิดมาก็ได้ The Hangman เลย <laughs> จริงๆไพ่ The Hangman ไม่ได้ที่บอกว่าคือเราคงต้องแบบต้องคิดพินิจพิจารณาตรึกตรอง มันเหมือนกับว่าในช่วงนี้คุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่คุณอาจจะไม่ได้สะดวกสบาย ไม่ได้มีความสุข มีความอึดอัดขัดใจ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิด ในขณะเดียวกันคุณก็อาจจะรู้สึกว่าคุณทำอะไรไม่ได้เลยนะ ทำอะไรไม่ได้ในช่วงนี้นะคะ กระดิกกระเดี้ยไปไหนก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นน่ะ ในเรื่องของความรักเองเนี่ยบางครั้งเนี่ยชาวราศีกุมนะคะ อาจจะต้องแบบ เปิดใจยอมรับกับความเป็นจริง สภาพความเป็นอยู่นะคะว่าณตอนนี้มันเป็นยังไง คือบางคนเนี่ย อาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าโอ้โห ตัวเองนี่ตีบตันตัวเองนี่แบบโอ้ไม่รู้จะทำยังไงในช่วงนี้นะคะแต่บางคนก็รู้สึกกับชีวิตก็ดูยังมีหวังอยู่แล้วก็ได้ไพ่เดอะสตาร์มาด้วยนะคะก็ได้ความรู้สึกว่าที่ผ่านมานี่ฉันก็ทำดีนี่ถ้าเกิดว่าใครที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะให้ความรู้สึกว่าคุณเองควรจะต้องดูแลแล้วก็ใส่ใจมากขึ้นแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครก็ตามนะคะดูแลใส่ใจคนรักของตัวเองให้ดีขึ้นเนี่ยคุณก็มีความหวังมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะคือมีความหวังที่ดีประมาณว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณอยากจะได้ก็มีโอกาส นะที่จะประสบความสำเร็จก็แล้วกันในเรื่องของความรักนะคะแต่นั่นอย่างที่บอกนะคะว่าต้องขึ้นอยู่กับว่าตัวคุณเองเนี่ย ดูแลใส่ใจมากได้น้อยมากน้อยแค่ไหนนะ เอาอย่างนั้นดีกว่าคือเขาเรียกอะไรทำดีก็ได้ดีในช่วงนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยคือ มันมีไพ่4เหรียญเข้ามาด้วยเนาะ3 4โอ้ไพ่เหรียญมา3 4แล้วก็ไพ่6คือจริงๆมันให้ความรู้สึกแบบว่าในช่วงนี้ชาวราศีกุมเองนะคะอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างนะคะอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า จะบอกว่าเซอร์ไพรส์มันก็ได้นะคะคือเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีกุมบางท่านเนี่ยที่อยากจะมีบุตรนะคะ คุณอาจจะได้แบบที่คุณไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยประเด็นมันอยู่ที่ว่าไอ้ที่ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้วางแผนนี่แหละคือจะว่าดีใจมันก็ดีใจนะแต่บางครั้งมันก็ให้รู้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ย มาตอนนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องของความกังวลใจมันกลายเป็นภาระนะคะสำหรับเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีกุมท่านใดก็ตามนะคะถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้อยากที่จะมีลูกในตอนนี้นะคะกรุณาป้องกันนะ ต้องป้องกันอย่างไวๆนะ <laughs> บางคนอาจจะมีไปแล้วด้วยก็ได้นะถ้าไพ่ขึ้นมาแบบนี้มีโอกาสมากเลยนะคะคือมีโอกาสที่จะท้องไปแล้วด้วยซ้ำไปคือจริงๆแล้วเนื่องจากสถานการณ์แบบนี้ในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจด้วยเรื่องของโรคระบาดด้วยมันไม่ได้เอื้ออำนวยให้กับคนท้องเลยนะคะคือความเสี่ยงค่อนข้างสูงมากนะคะทั้งแม่และก็เด็กนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคุณคนใดก็ตามที่ ยังไม่อยากมีนะป้องกันเอาไว้จะดีกว่านะคะอย่าหลงระเริงนะคะอย่าคิดไปเองอ่ะ อย่าไปคิดไปเองว่ามันไม่มีมันไม่ได้อะไรอย่าไปคิดไปเองนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณคิดมันจะไม่ใช่มันจะไม่เป็นไปตามที่คุณคิดอะนะก็จะสร้างความลำบากความวิตกกังวลโดยใช่เหตุนะจ๊ะสำหรับใครที่มีไปแล้วในช่วงนี้นะคะต้องดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้มากๆประมาณว่า ไม่ยุ่งกับใครอ่ะเอาง่ายๆนะเพราะว่าคือช่วงนี้คือมันก็ไม่ควรต้องยุ่งกับใครอยู่แล้วป่ะ เพียงแต่ว่าคือต้องดูแลตัวเองบางคนก็บอกโอ้มันยากอ่ะเพราะต้องทำงานต้องนู่นนี่นั่นคือยังต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนอยู่นึกออกไหมคะก็ ยังต้องรับภาระนู่นนี่นั่นมีค่าใช้จ่ายไง ยังต้องกินต้องใช้ไงจะให้แบบ อยู่แต่กับบ้านมันก็คงไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องทำนะคะคือ การไป การศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะการป้องกันตัวเองควรจะต้องทำยังไงในช่วงนี้นะคะซึ่งก็สำหรับคนที่ตั้งครรภ์อยู่เนี่ยเขาก็จะเริ่มมีฉีดวัคซีนแล้วนะคะเพราะนั้นก็ติดตามข่าวสารให้ดีนะคะสำหรับคนท้องเนี่ยคือถือว่าอยู่ในกลุ่มของความเสี่ยงเนาะเพราะฉะนั้นก็ ในตรงนี้ก็ลองตามนะคะคือเขาจะเริ่มมีประกาศมาเรื่อยๆแหละให้คุณไปรับวัคซีนเพราะฉะนั้นก็ต้องจำเป็นนะคะจำเป็นต้องไปนะคือไม่ต้องไปกลัววัคซีนค่ะตอนนี้ขอให้กลัวโรคระบาดนะคะวัคซีนไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะคะมันจะช่วยชีวิตเราแล้วก็ลูกของเราด้วยนะก็ฝากไว้สำหรับคนที่ตั้งครรภ์นะคะโอเคทีนี้ถ้าดูในเรื่องของความรักทั่วๆไปจะเห็นได้ว่า มันมี7ถ้วยเข้ามานั่นแปลว่าอะไรแปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยมัน อยากจะให้คิดในเรื่องของว่าคุณเองอ่ะสามารถที่จะตัดสินเอาเองได้นะคือเหมือนกับว่าคุณเองอาจจะต้องมีหลายทางเลือกมีหลายตัวเลือกให้กับคุณนะคะในเรื่องของความรักคือบางครั้งเนี่ย มันขึ้นอยู่กับตัวคุณนะคะเพราะว่าคุณได้ไพ่2ดาบมาด้วยนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าคุณเองก็อาจจะลังเลก็ได้นะอาจจะคิดเยอะอาจจะลังเลอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะจะเอายังไงกับเรื่องของความรักของตัวเองดีจะพูดหรือไม่พูดเอาง่ายๆคือระหว่างที่แบบ คือมันเหมือนกับว่าคุณมีความในใจเยอะที่อยากจะพูดแต่คุณก็รู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะพูดไปแล้วมันอาจจะไม่ได้ส่งผลดีอะไรกับตัวเองสักเท่าไหร่มันอาจจะเป็นบ่อกเกิดของความขัดแย้งก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเลยรู้สึกเหมือนกับว่าโอเคนะอาจจำเป็นนะคือจริงๆนี่เนี่ยมันมีไพ่สามเหรียญเข้ามานี่ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณเองรู้สึกเหมือนกับว่าคุณเองก็อยากจะได้เขาเรียกคำแนะนำดีกว่า ให้คนอื่นเข้ามาช่วยดีกว่า คือเหมือนกับว่าเราทำคนเดียวคือเราทำคนเดียวเนี่ยมันอาจจะทำให้เรื่องมัน บานปลายก็ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมีความขัดแย้งกับใครก็ตามนะคะมีความขัดแย้งแล้วคุณรู้สึกเหมือนว่า พูดเองไม่ดีอ่ะ ก็อาจจะเป็นจำเป็นที่จะต้องให้คนอื่นเข้ามาช่วยพูดอย่างเงี้ยจะดีกว่านะคะคือบางเรื่องบางอย่างเนี่ยเราเองก็ไม่สะดวกปากที่จะพูดถูกไหม ไม่สะดวกปากหรือแม้กระทั่งเรื่องที่ว่าเราอาจที่จะแบบ คือด้วยความที่คุณมีทั้ง8ถ้วยและ7ถ้วยมันให้ความรู้สึกว่าเอ้ย บางครั้งมันอาจจะมีถึงเรื่องของความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นเหมือนกับเราไปด้วยกันไม่ได้ แล้วอยากจะเลิกลากันแต่คุณรู้สึกเหมือนกับว่า มันการที่จะต้องบอกเลิกใครสักคนเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ คุณลำบากใจอ่ะ เพราะฉะนั้นคือ ก็เอาเป็นว่ามันมีโอกาสแล้วกันนะก็ให้คนอื่นเข้ามาช่วยนี่แหละดีที่สุดแล้วนะคะอย่างน้อยๆก็จะเป็นการลดแรงกระแทกอ่ะ เขาเรียกลดแรงกระแทกคืออะไรคือลดความขัดแย้งที่รุนแรงไงเพราะคุณได้ไพ่ไนท์มาด้วยเพราะบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นจากคุณเองอาจจะเป็นคนที่แบบ วิธีการสื่อสารน่ะอาจจะเขาเรียกอะไร ปากไม่ดีอ่ะ ปากไม่ดีพอปากไม่ดีปุ๊บบางครั้งการใช้อารมณ์อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วมันจะทำให้เหตุการณ์มันดูแย่ลงไปอีกซึ่งจริงๆเหมือนกับว่าคุณเองก็รู้ตัวดีอยู่แล้วนะคะ เอาเป็นว่าในเคสที่ใครที่คิดว่าอยากจะแบบ อยากจะเลิกใครบางคนหนึ่งอาจจะอยากที่จะแบบชีวิตเราเข้ากันไม่ได้อะไรเงี้ยก็ ให้คนอื่นมาช่วยคุยนะคะอย่างเงี้ยดีกว่านะก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะง่ายนะ ไม่ใช่บอกว่าฉันจะไปฉันจะไปฉันจะไปฉันไม่อยากจะอยู่กับเธอแล้วอะไรเงี้ยมันไม่ได้ง่ายนะ เอาเป็นว่าคือมันก็ยังเป็นมันอาจจะมีความผูกพันอะไรบางอย่างอาจจะมีภาระอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องแบกรับอยู่นะ <laughs> เพราะฉะนั้นนั่นคือสาเหตุที่ว่าทำไมคุณถึงได้ The Hangman ติดตัวมาไงต้องคิดอ่ะ คือต้องคิดว่า อะไรที่มันดีกับตัวเองเอางี้เลยนะ คือเรื่องของความรักมันพูดยากไงคือเราไม่สามารถบอกได้ว่าคนนั้นถูกคนนั้นผิดนะถูกไหมเราบอกไม่ได้หรอกเพราะตัวคุณเองก็ยังไม่แน่ใจเลยด้วยซ้ำว่ารักเขาจริงหรือเปล่า มีความสุขไหมเวลาที่คุณอยู่กับเขาคุณยังไม่รู้เลยเพราะฉะนั้นในเมื่อคุณเองยังตัดสินใจไม่ได้บางครั้งนี่บอกเอ้ยบางทีมันต้องคิดอะคิดให้รอบด้านคิดให้ถี่ถ้วนก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไปแล้วกันนะคะคือมันเหมือนกับว่ายิ่งเฉพาะคนที่แบบโดยเฉพาะคนที่ไม่มีครอบครัวแล้วอ่ะคุณต้องคิดให้เยอะๆนะเพราะว่าตัวคุณมันไม่ใช่ตัวคุณคนเดียวไงมันมีพ่วงอื่นๆเข้ามาด้วยมันอาจจะมีลูกมีนู่นมีเต้ามีภาระอะไรที่แบบที่ต้องแบบแบกรับร่วมกันอ่ะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักนี่คือต้องคิดให้เยอะแล้วกันเพียงแต่ว่ามันก็มีไพ่ที่บอกในเรื่องของความสำเร็จเข้ามาด้วยนะคะคือเพียงแต่ว่าความสำเร็จนี้เนี่ยที่คุณจะได้อ่ะมันไม่ง่ายนะมันอาจจะใช้เวลาเพราะฉะนั้นคือบางครั้งเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะปรับความเข้าใจกันได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ คือไพ่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องแบบเลิกลา อะไรอย่างเดียวมันไม่ใช่แต่มันหมายความว่ามันก็มีโอกาสที่ถ้าเกิดว่าคุณปรับความเข้าใจกันคุณพูดจาคุณเปิดใจอ่ะ เปิดใจแล้วคุยกันบางครั้งมันอาจปัญหาที่คุณคิดเอาไว้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้รุนแรงมันอาจจะไม่ได้แบบ แย่อย่างที่คิดก็ได้บางครั้งคือต้องเข้าใจนะครับความเครียดความวิตกกังวลทั้งหลายแหละที่มันประดังประเดเข้ามาในช่วงนี้เนี่ยมันจะเกิด เขาเรียกอะไรมันจะเกิดความรู้สึกแบบ เขาเรียกอะไรความรู้สึกแบบที่รู้สึกเหมือนตัวเองไม่อยากจะแบกรับอ่ะเหมือนกับหาทางออกไม่ได้เหมือนกับ เรารู้สึกเหมือนอยู่ในทางตันนึกออกไหมรู้สึกเหมือนกับแบบไม่อยากจะอะไรกับชีวิตมาก นึกออกไหมคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าเราเพียงแค่แบบเฮ้ยเราลองคิดในอีกมุมนึงอะในมุมนึงของชีวิตอะว่าเฮ้ยชีวิตเรามันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ เราไม่ได้เป็นคนเดียวที่ต้องแบกรับนะ แล้วที่สำคัญคือเรื่องบางอย่างสมมุติว่าใครก็ตามที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วรู้สึกว่าตัวเองต้องแบกรับอะไรเยอะแยะมากมายในช่วงนี้เนี่ยแบกรับค่าใช้จ่ายแบกรับเรื่องของการเรียนแบกรับในเรื่องของนู่นนี่นั่นในเรื่องของหน้าที่การงานอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันจะเกิดความเครียดเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ตรงนี้แหละที่บางครั้งถ้าเรารู้จัก ที่จะคุยกับคนอื่นบ้างเฮ้ยเราลำบากมึงก็บอกไปดิก็บอกคนอื่นไปเลยว่าฉันลำบากนะในช่วงนี้ฉันเป็นอย่างนี้คือเหมือนกับว่าคืออธิบายอะพูดคุยกันบางคนบอกโอ้โหหันหน้าไปนะมันลำบากกันหมดเลยคือคุณต้องเข้าใจก่อนนะว่าบางครั้งเนี่ยในมุมของความลำบากความยากลำบากที่เราเจอเนี่ยนะคะในความเครียดที่เราเจอเนี่ย คือคุณอย่าไปเหมาเอาเองว่าคนอื่นก็เจอคนอื่นก็ต้องเขาก็ต้องคิดจริงๆแล้วมันไม่ใช่คือในความเขาเรียกในความยากลำบากมันยังมีอะไรบางอย่างที่มันซ่อนเอาไว้อยู่คือถ้าเกิดว่าคุณมองแต่ในเรื่องของ เรื่องร้ายๆคุณก็จะเจอแต่สิ่งร้ายๆไงเขาถึงบอกว่าทำไมถึงต้องรู้จักหัดมองโลกในแง่ดีบ้าง นี่คือสาเหตุเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามองอะไรด้านใดด้านหนึ่งอะ ดูทุกอย่างมันดูแย่ไปหมดเลวร้ายไปหมดดูแบบไม่มีทางออกเลยให้กับชีวิตตัวเองชีวิตคุณก็จะหาทางออกไม่ได้นะแต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าคุณรู้จักคิดรู้จักปรับมุมมองรู้จักปรับทัศนคติรู้จักหาสิ่งดีๆคือเราต้องหามุมดีๆบ้างอะ ในวิกฤตอะเราต้องพยายามหามุมมองที่มันดีเอ้ยนี่คือสาเหตุที่ว่าอะไรที่ทำให้คนมันแตกต่างกันคือคนคนนึงพยายามหาวิธีแก้อีกคนนึงก็คือจมดิ่งอยู่กับเรื่องนั้นๆอะ ถ้าคุณยังจมอยู่กับเรื่องเดิมๆอะชีวิตคุณจะหาทางออกไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณลองนะลองปรับเปลี่ยนวิธีคิดนะลองหามุมดีๆในชีวิตอะชีวิตคุณก็ยังมีความหวังอยู่คุณถึงได้ The Star เข้ามาไง เพราะฉะนั้นน่ะคือชีวิตคุณจะ มีหวังหรือไม่มีหวังมันขึ้นอยู่กับตัวคุณเองนะว่าคุณจะมองชีวิตของตัวเองยังไงเพราะฉะนั้นเรื่องของความรักคือก็อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้มีอะไรที่แย่ไม่มีอะไรที่แบบมันเลวร้ายหรอกบางครั้งคุณอาจจะคิดเองเออเองสรุปเองมากเกินไป แล้วไอ้ความที่แบบวิตกจริตเนี่ยทำให้คุณไม่เปิดใจกับใครไม่ยอมพูดจากับใครแล้วก็แบบไปสร้างแต่ความขัดแย้งอ่ะคือจินตนาการอ่ะเอาง่ายๆคือ และไอ้จินตนาการที่คุณเกิดขึ้นนี่ไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นเลยเพราะฉะนั้นคือ เปิดใจค่ะคุยกับคนอื่นนะแล้วก็อย่าพยายามคิดเองเองสรุปเองให้มันมากจนเกินไปนักนะคะเหตุการณ์มันไม่ได้แย่อะไรอย่างที่คุณคิดหรอกเพราะฉะนั้นคือคนที่มีแฟนอยู่แล้วก็เปิดใจคุยกันคนที่แบบรักใครก็ตามเฮ้ยก็ต้องพยายามอ่ะพูด พยายามแสดงตัวตนของตัวเองออกมาแสดงถึงความตั้งใจของตัวเองออกมาให้เขาเห็นอ่ะไอ้พวกนี้แหละมันจะเป็นตัวช่วยให้ชีวิตรักของคุณอ่ะมันแบบราบรื่นแล้วก็เป็นไปได้ด้วยดีนะคะอ่ะก็ฝากไว้นะสำหรับชาวราศีกุมนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีกุมทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ